พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศพระวรกาย พระปัญญา อย่างหาที่สุดมิได้ตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารคณะครู บุคลากรและนักเรียน โรงเรียนจินดาบำรุง
และพระราชจริยวัตรอันงดงาม ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ ขอเชิญทุกท่านร่วมกันยืนตรงสงบนิ่ง สาม สี่ ค่ะและเรียน